สวัสดีครับ นี่คือผมจะพามากับมอเตอร์ไซค์คู่ใจนะครับ นี่สถานที่นี่แห่งนี้ครับ เป็นศาลเจ้าศาลจีนนะครับ อยู่ที่ปลวกแดงนะครับ อยู่หลังซีแถวแถวตลาด ซี เค นะฮะนี่สถานที่ มีเจ้าแม่กวนอิมนะครับ แล้วก็มีหินหยกแกะนักสัตว์ สิบสอง สัตว์นักสัตว์นะครับ มาขอพรที่นี่ได้นะฮะ เป็นวัดที่สวยมาก แล้วก็มีนักสัตว์ สิบสอง ตัวที่ยืนอยู่รอบนี่มีหมูมี เนี่ยแต่ผมชอบเนี่ย นักสัตว์ที่ มีเสือนะผมชอบนี่มังกร มีเสือ มีหนูนี่ใครที่ดวงชงปีไหนก็มาขอพรอยู่นี่ นี่เจ้าแม่กวนอิมนะครับ ผมก็ขอพรให้เจอคนสวยๆสดๆสาวสดๆนะฮะ แล้วก็มาดูบรรยากาศรอบ วัด ศาลเจ้าจีนนะฮะนี่ อันนี้ก็ขอพรได้หนึ่งที่นะฮะ ไหว้พระ แล้วจะ เจริญรุ่งเรือง มั่งมีสีสุข นี่พระพุทธรูปครับมีสามปราง นี่ฮะ ดูครับปึ๊บ มุมสวยๆก็มีนะฮะนี่อีกมุมหนึ่ง แล้วก็บรรยากาศรอบในวัดนะฮะสวยมากครับสวยให้ห้าดาวเลยฮะวัดนี้ บรรยากาศนี่ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปข้างในนะฮะข้างในนั่น นี่บรรยากาศรอบวัดครับ นี่ข้างในบรรยากาศข้างในฮะ มาไหว้ขอพรเจ้าแม่กวนอิมข้างในนี้ก็ได้ฮะ ข้างในก็เป็นศาล นะครับ สวยงามมากสวยงามมาก เสร็จกิจแล้วผมก็เตรียมตัวกลับนะครับเพราะว่า ออกจากงานมาเหนื่อย ต้องกลับไปทำงานต่อตอนเย็นอีกวันนี้เป็นเป็นวันอาทิตย์ ผมต้องรีบกลับครับพักผ่อน หรือว่าไปตามหาหัวใจคนสวยดีกว่า อยู่ไหนเนาะ ได้เวลาเดินทาง ไป โอ้ยลืมมือถือนี่หว่า กลับมาเอามือถือใหม่ แค่นี้นะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ